3 วิธีเลือกคนที่ใช่นะคะ เข้ามาเป็นคู่ชีวิตของคุณนะคะ ข้อแรกคือ คุณจะต้องเลือกคนที่มีทัศนคติบวกค่ะ ทัศนคติสำคัญมากๆนะคะ ทุกคนเพราะว่าอะไรนะคะ ทัศนคติเนี่ย มันมีผลมากๆในการใช้ชีวิตคู่ไปข้างหน้า เพราะว่าถ้าสมมติคุณเจอคนทัศนคติลบนะคะ แต่ว่าคุณพยายามจะอยู่กับเขานะคะ ในอนาคตนะคะ คุณเคยได้ยินคำนี้ไหมคะกฎของค่าเฉลี่ยนะคะ ใครก็ตามที่เราอยู่ใกล้ที่สุดนะคะ เราจะกลายเป็นคนแบบนั้นอัตโนมัตินะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรายังฝืนต่อนะคะ เราอยากเป็นคนที่มองบวกนะคะ อยากเป็นคนที่ มองไปข้างหน้าใช่ไหมคะรักความก้าวหน้าหรืออะไรก็ตามนะคะ แต่ว่าคู่ชีวิตของเราเขาชอบคิดลบนะคะ เพราะฉะนั้น นานๆไปนะคะ คุณก็จะกลายเป็นคนคิดลบอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นนะคะวิธีแนะนำง่าย ๆก็คือนะคะ ให้ตัดสินใจนะคะ เลือกคนที่คิดบวกนะ <laughs> ข้อที่ 2 คือนะคะ คุณต้องอยู่กับคนที่เวลาที่คุณอยู่ด้วยเนี่ยคุณรู้สึกว่ามีพลังนะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่กันไปแล้วก็ พยายามบั่นทอนจิตใจคุณตลอดนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งคุณจะตัดสินใจทำอะไรก็ตาม ไม่เคยสนับสนุนนะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ยังพยายามพูดนะคะทำให้เรารู้สึกเจ็บ รู้สึกว่า เราไม่มีพลังที่จะไปต่อเลยนะคะ ไม่เคยให้กำลังใจ ไม่เคย อยู่เคียงข้างหรืออะไรก็ตามนะคะ แต่ว่าอยู่ในชีวิตคู่นะคะ มันทำให้คุณเนี่ยนะคะเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ในอนาคต รับรองว่าไปกันไม่ได้แน่นอนนะคะ ยิ่งอยู่ยิ่งพลังยิ่งลดเนี่ยนะคะ ไม่โอเคนะคะ ถ้าอยากจะรู้ว่าเป็นคู่ที่ใช่หรือเปล่าลองเช็คนี้นะคะ ลองเช็คดูแล้วกันว่าพลังของคุณเนี่ยมันโอเคไหมถ้าอยู่กับคนนี้ใช่ไหมคะอ่ะแล้วก็อีกหนึ่งข้อสุดท้ายนะคะ เขาเป็นคนมีเป้าหมายหรือเปล่านะคะ หรือว่าอยู่กับคุณไปวันๆเท่านั้นเนาะนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวจะบอกนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ไม่มีเป้าหมายนะคะ อยู่ด้วยกันไปวันๆเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าโอ้นะคะมันห่อเหี่ยวจังเลยนะคะ อยู่กันไปบางทีก็รอวันเลิกเนาะแต่ว่าถ้าเกิดคุณอยู่กับคนที่มีเป้าหมายเนี่ยเขาจะมองว่า ภาพในอนาคตของเราเนี่ยนะคะต้องเป็นยังไงนะคะ คุณเคยวาดภาพนะคะในอนาคตของคู่ชีวิตกับคุณเนี่ยเป็นแบบไหนอยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่าไหมนะคะ หรือว่าคุณจะเห็นเขาเป็นใครนะคะในวันนั้นนะคะ ภาพสุดท้ายต้องชัดยกตัวอย่างเช่นนะคะ ตัวไหนเองก็มีคู่ชีวิตใช่ไหมนะคะ เวลาที่เรากลับไปบ้านเราเมื่อไหร่เนี่ยนะคะพ่อแม่เราก็จะไม่ค่อยสบายใช่ไหม สามีของหน่อยเนี่ยเขาจะไปช่วยดูแลนะคะ พ่อแม่ของเราเองเลยโดยที่เราเองก็ไม่ได้ดูแลท่านดีขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าสามีของเราเนี่ยโหดูแลท่านดีมากนะคะ เราก็เลยมองเห็นภาพว่าถ้าเป็นแบบนี้ในอนาคตนะคะ ถ้าเราไม่สบายไปนะคะ สามีของเราก็จะดูแลเราแบบนี้นะคะ เหมือนที่เขาปฏิบัติกับพ่อแม่เรานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะลองเช็คดูว่าคู่ชีวิตของคุณนะคะ มี 3 ข้อนี้ไหมนะคะ ซึ่งเป็น 3 ข้อพื้นฐานนะคะ จริงๆแล้วมันมีหลายข้อแต่ถ้าเกิด 3 ข้อนี้คุณมีนะคะ ก็นะคะอาจจะเป็นคู่ชีวิตที่ดีของคุณอย่างแน่นอนนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคู่นะคะ